มาโอเคครับทุกคนก็ วันนี้นะครับผมก็จะมาทำ G นะครับ G นะครับก็คือตัวการตีบวกเสริมพลังป้องกันระดับสูงนะครับก็คือ คุณจะทำ G ได้ก็ต่อเมื่อว่าคุณมี เลเวลที่130นะครับแล้วก็ต้องใช้ของ130ขึ้นไป นะครับแล้วก็ต้องมีพลังป้องกันไม่ใช่เขาเรียกไม่ใช่พลังป้องกันเขาเรียกว่าการตีบวก ของเนี่ย บวก7ขึ้นไปถึงจะทำ G ได้นะครับ อันนี้จะเป็น ปลอกแขนเดิมๆยังไม่ติด G กับนะครับปลอกแขนที่ติด G แล้วนะครับจะเห็นได้ว่าพลังป้องกันเนี่ยมันเพิ่มขึ้นก็เพิ่มมูลค่านะครับก็คือตัวเนี้ยถ้าติดเนี่ยมันก็จะเพิ่มมูลค่าได้ประมาณ 300-400 บาท นะครับก็ส่วนมากเขาก็จะรับกันที่ G นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเลยนะครับ ง่ายๆเลยครับก็เวลาทำ G นะครับเอายันอะไรก็ได้แต่แนะนำว่ายัน15ขึ้นไปแล้วกันครับแล้วก็เอาอาวุธที่หรือชุดที่มี บวก8บวก7ขึ้นไปเอามาทำนะครับซึ่งถ้าเป็นของทำ G คุณจะต้องมีแมงมุมสาวแห่งใยทอง นะครับ แล้วก็มียัน15แล้วก็ยัดเลย นะครับจากนั้นก็เดินมาหาช่างสลักช่างสายลักษณ์ นะครับแล้วก็มานี่เลยนะครับก็ถามว่า ติดยากไหมผมบอกเลยว่ายากมากๆนะครับเพราะว่าเขารับทำกันที่ประมาณแบบชิ้นละ 200-300 บาท นะครับหรือถ้าคุณไม่อยากที่จะมานั่งทำกับผมแบบเนี้ย นะครับก็ซื้อยันแบบ 100% นะครับมันจะมีอยู่นะครับใบละ 400-500 บาท นะครับไม่ต้องมานั่งยัดให้เสียเวลาครับผมจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วกันว่าเนี่ยมันพี่เขาเตรียมให้กี่ชุดเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 ชุดเนี่ยมันจะติดหรือเปล่านะครับ2ชิ้นนี้นะครับไปเลยครับ กดตกลงนะครับ การทำ G นะครับเวลาที่มันล้มเหลวมามันจะไม่มีผลอะไรกับอาวุธและชุดนะครับ ส่วนอาวุธเนี่ยมันใช้เป็นตัวหยกวารีสีชมพูนะครับส่วนทางด้านของปลอกแขนหรือ ชุดเนี่ยใช้เป็นทางด้านของแมงมุมสาวแห่งใยทอง นะครับก็ไม่มีอะไรทิกไม่มีครับกดไปเลยครับปุ๊บ ถ้าแหกก็จะขึ้นแบบนี้นะครับมันก็จะขึ้นล้มเหลวแต่ว่าปลอกแขนเราก็ยังอยู่นะครับกัน15ก็ยังอยู่บวก8ก็ยังอยู่ครับผมไปต่อครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะยากนิดนึงครับก็จริงๆผมว่ามันยากกว่าการบวกนะเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าเรทมันเท่าไหร่แล้วก็เราไม่รู้ว่าหินตรงอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะครับ ดวงเท่านั้นครับผมนี่ฮะก็ไม่ติดสักทีนะทุกคนนะ3 2ใบแล้วครับ รอบนี้ผมมาใส่เป็น แมงมุม ยัน ปลอกแขน สัก3รอบนะครับแมงมุมยันปลอกแขนนะครับแมงมุม ยันปลอกแขน กด โอ้ย มันยากเกินทุกคนเนี่ยผม พี่เขาก็บอกว่ามันยากนะครับกดไม่ได้นะครับเห็นผม ทำติดบ่อยๆนี่คือเขาบอกว่าดวงผมมาลองไปกด G ให้หน่อยครับหลายใบแล้วครับหลายชุดแล้วครับทุกคน เมื่อกี้แมงมุมใช่ไหมอ่ะผมจะเป็นยัน แมงมุม ปลอกแขนนะครับกดยกเลิกไปนะครับเอาสัก5รอบแมงมุม ปลอกแขนปั๊บปั๊บ ฟึบ มันยังไม่ติดว่ะทุกคนปลอกแขนแมงมุมยันเอายัดมือปึ๊บ ปลอกแขนแมงมุม ยันกระพริบหน่อยปึ๊บ ฮึบ เหนียวเกินกระพริบหน่อย ปึ๊บโอ้โหมันยังไม่ติดว่ะทุกคน ติดนะพี่ ลงเอารองเท้าครับทุกคนรองเท้าบ้าง รองเท้าวัตถุดิบ ยันโชคลาภฮึบ10 11รอบนี้แหละ รอบนี้แหละ12ไม่ติดเลยหรอ โอ้โหกระพริบเหมือนจะติดหมดทุกคน เย็ดแค่ยังไม่ติดอีกเหรอพี่ โอ้โห โอ้โหไม่ติดว่ะทุกคนใช่ไหมแบบเก่ามันไม่ติดใช่ไหม ยันใหม่ไปดิโอ้โห โอ้โหไม่ติดว่ะทุกคน ยับจัดว่ะ เฮ้ย อ่ะมาครับทิกโสม3 2 1ฮึบ ทิกโสมยังเอาไม่อยู่ทุกคน ทิกโสม3 2 1ฟึบโอ้โห มาทุกคน โอ้โหมันจะไม่ติดให้ผมเลยเหรอวะผมจะเอาหน้ามาไปที่ไหนเนี่ยพี่มึงติดให้กูในเถอะกูขอร้องล่ะสักใบก็ยิ่งดีไป โอ้มึงจะยากอะไรขนาดนั้นวะ โอ้ยไม่ติดเลยทุกคน โอ้ โอ้ทุกคน โอ้โห กูหมดไปกี่ใบเนี่ยมึงจะติดเนี่ย โอ้โห ดูนะทุกคนได้นี่ติดนี่ผมจะโกรธมากกันนะกูทำตั้งนาน มา เอา9ครั้งไปจะได้เอา8ครั้งไปทุกคนไป2ละ3 4 5 6รอบที่7รอบที่8กดสมมารัว3 2 1สกิปยานอึ๊บ ถ้าติดนี่กูจะว่าไงนะ อ่ะโอเคครับทุกท่านก็ผมทำจีติดแค่2อัน นะครับกับยัน15ประมาณ10ชุด นะครับก็อ่ะทำจีเนี่ยมันจะเพิ่มพลังป้องกันเพิ่มขึ้น นะครับแล้วก็เปลี่ยนรูปร่างของปลอกแขนด้วย นะครับแล้วก็เพิ่มมูลค่าให้กับชิ้นของนั้นๆ นะครับสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบการทำของแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับกัปตันขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ อย่าหาทำทุกคนติดโคตรยากทุกคนจีนี่แบบผมยอมเลยว่ะ โอ้โหหมาจัดทุกคน